คู่นี้ก็เรียกว่ามีความหวานมาเสิร์ฟให้แฟนคลับได้เห็นกันตลอดค่ะสำหรับคู่รักอย่างขนมกับหมอบุ๊คแต่ท่ามกลางความหวานที่เราได้เห็นนะคะบางทีก็มีดราม่าเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเพราะว่าก็มีบางคอมเมนต์ค่ะจากชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในด้านลบๆอย่างก่อนหน้านี้เองค่ะช่วงที่ขนมกับหมอบุ๊คนะคะมีการงอนกันเนี่ยก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์ของแม่ยายหรือว่าคุณแม่ของสาวขนมค่ะในเรื่องที่ว่าคู่นี้นะคะงอนแล้วก็มีการซ่อนรูปซ่อนคลิปในโซเชียลบางคนถึงขั้นบอกเลยค่ะว่าอยากให้หมอบุ๊คไปเจอครอบครัวที่ดีกว่านี้ซึ่งก็ทำเอาแม่ยายนะคะซัดกลับไปแบบนิ่มๆว่าเรื่องนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับคนสองคนทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งในจุดนั้นอยู่แล้วและทั้งสองครอบครัวนะคะต้องบอกเลยว่าแฮปปี้กับความรักของขนมกับหมอบุ๊คดีส่วนคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคนยังไงล่าสุดค่ะก็มีคอมเมนต์เข้ามาอีกแล้วนะคะตอนที่ขนมกับหมอบุ๊คมาไลฟ์ด้วยกันก็มีคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าครอบครัวของหมอเนี่ยไม่ว่าอะไรหรอที่หมอบุ๊คนะคะมาไลฟ์ขายของใส่ costume เต้นไปด้วยหรืออะไรแบบนี้เรียกว่าเป็นคอมเมนต์ค่ะเชิงแซะว่าครอบครัวของหมอบุ๊คเนี่ยไม่ปลื้มทางฝั่งของขนมหรือเปล่างานนี้นะคะพอหมอบุ๊คเห็นเจ้าตัวก็ตอบกลับไปตรงๆเลยค่ะว่าคุณแม่ของตนนะคะก็ตามดูไลฟ์อยู่ตลอดไม่ได้ว่าอะไรเลยแถมยังชมด้วยซ้ำค่ะว่าเก่งมากๆหมอบุ๊คจะตอบถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมไลฟ์ในช่วงนี้กันเลยค่ะ
แม่ดูอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ แม่เห็นแล้ว ทุกคนเห็น
อะไรอ่ะ
ตอนฉันไลฟ์99ไง
อ๋อ
ติดตามตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่ก็ไม่ได้ว่าไงนะ ใช่ก็ไม่ได้ว่ายังไงนะ แม่ชมด้วยบอกว่าเก่ง
เออน่ารักจังเลยเห็นปะ so sweet นะ ก็เก่งจริงๆแหละ
ใช่
เต้นเก่ง
อืม <laughs>
เก่งเก่งก็ถ้าทำได้ขนาดนั้นก็ถือว่าเก่ง2 ชั่วโมงเลยนะ
ใช่
ทางด้านของแฟนคลับนะคะบอกเลยว่าแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆบางบอกเลยค่ะว่าเราว่าหลายคนเนี่ยอย่าไปสงสัยครอบครัวหมอบุ๊คเลยค่ะเขาแค่ไม่อยากอยู่ในพื้นที่สื่ออยากอยู่เงียบสงบส่วนตัวแต่เชื่อว่าเขาเปิดกว้างไม่ได้รังเกียจอะไรขนมเลยบางคนนะคะก็คอมเมนต์เลยว่าคุณแม่คงนั่งหัวเราะวันนั้นเพราะเต้นทั้งไลฟ์เก่งจริงๆค่ะช่วยกันทำมาหากินขยันทั้งคู่เก่งมากๆชาวเน็ตบางคนค่ะฟาดกลับแทนหมอบุ๊คกับขนมเลยนะคะว่าแม่เขาเนี่ยไม่ว่าชาวบ้านสองก็ไม่สรนนะคะตบหน้าพวกบอกครอบครัวหมอไม่ยอมรับดังมากสะใจว่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ก็มีคอมเมนต์จากอีกหลายๆคนนะคะ ที่ชอบหมอเวอร์ชั่นนี้ค่ะ ฟาดกลับไปเลย บอกว่าว้ายชอบหมอฟาดมาก ไหนไหนพวกชอบเมนนู่นนี่นั่น ครอบครัวหมอเขาไม่ต้องการแสงค่ะ เขาชอบอยู่สงบแต่เชื่อเถอะว่าเขาเนี่ยรับรู้ทุกอย่าง และนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับค่ะ เรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ของคู่ขนมหมอบุ๊คมากๆ ส่วนใครเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์แซะบ่อยๆ ระวังจะโดนหมอฟาดกลับแบบนี้อีกนะคะ